ลูกตกไปว่ะ คือบ่ถือแต่ถืออยู่ครับ ผมนึกว่าเราจะบ่ถือที่แรก มีจีรีไว้ ตอนนี้ดิ้นแล้วครับ ปลานิลครับ ปลานิล ใช้กำลังงามๆครับพี่น้อง ให้กลุ่มได้ครับบัดทีนี้ เล่นพาปลาเนนะครับบัดนี้ โอ้เติร์นเลยนึกว่าบ่ถือคือยังบ่ถือมิดเงียบที่เก่ามันสายแลนบ่แลนได้ปะ ที่เก่ามันสิแลนปื๊ดแน่นี่บ่แลนเลย ตัวกำลังงาม มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกแต้มแรก โอ้เขา ได้งามอยู่แล้วครับบัดที่นี่ ไซโลไซโล ตอนแรกนึกว่าบ่ถือมีซีดีอยู่ นึกว่าไม่โดน มันนิ่งไปเลยนะ โอ้ย เกือบสองครับตัวนี้ ประมาณโลครึ่ง อย่าเจ็บปลาจะเข้าครับผม